ไหน ไหนชุดหล่อ
ชุดเหรอ
ชุดหล่อ
ทำเอวอย่างนี้นี่
เกลือ
อย่าเล่นดินอย่าเล่นดินมันจะเปื้อน
เกลือสวัสดีครับก่อน
ทำดีๆลูก
สวัสดีครับดีๆทำดีๆ
ทำดีๆแล้วเราคนสวยคนเก่ง
เอา ทั้งหมดแถวตรง
แถวตรง แถวตรง
แถวตรงสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนลูกทำดีๆคนหู้ แล้วพ่อมาให้ไปน้ำไหน
เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทำให้สวยลูก
ครับดีๆสิ
ครับก้มหัวด้วย
เออหล่อมากอ่ะพี่โชคพี่โชค
นี่ดิน เดี๋ยว
อันไหนไหนอ่ะน้องม่อนเด นะน้องม่อนเด โอ้ย
เฮ้ยจะไปจับไส้เดือน
องคลักษ์ เพียบเลยองคลักษ์ อ่ะน้องอึงเด น้องอึงมีชุดไหม ไหน <laughs> น้องอึงอยากได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย ไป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 เรา
ไปไหม มา มาเด้อ
ไป เราจะไปบุญกฐินบ้านตาลุนนะคะ เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว
จะเล่น
โอ้เอาไม้กันสั้นไปให้เขาก่อน น้องเอากระเป๋าแม่ไปด้วย
อยู่บ้านนะเลิฟเดี๋ยวพ่อไป
เดี๋ยวว่าไปเอาบุญก่อนลูกป้าเดี๋ยวพ่อเอาบุญมาฝากเด้ออยู่บ้านก่อน เดี๋ยวแม่จะพาไปรับอัน
มามานี่มานี่
พระพ้นมาตสกุลเดี๋ยวแม่จะพาไป ไปเป็นองครักษ์พิทักษ์ดาวนะคะถ้าใกล้ๆนี่ก็ไปได้อยู่ค่ะแต่ว่าถ้าขึ้นรถไปแล้วก็ ผมมีคนซอยพอเลิศนะคะ นางจับดีๆจับดีๆ กินน้ำเรียบร้อยแล้วชายเลิฟ เราก็จะไปกัน ไปไปไป เดี๋ยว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  ไปแล้ว ขับเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย เออเออ โอ้ยลืมปิดแก๊ส พอยายเก๋คอยลืมปิดแก๊สอีกแล้ว
ต้มยังไง
ขอต้มไข่เค็ม ขอต้มไข่เค็มไว้
ลูกผมว่าเป็น
ลูกบ่เบิ่งเราก็ไม่ได้บอก
เดี๋ยวโทรเดี๋ยวไปใหม่ก็เริ่มโทร
นะครับ
ไงเอามือเท้าใส่เอาเป็นหมอช้างอ่ะ
เท้าเอวด้วยเท้าเอวด้วยจับเอว
โอ้โห โอ้โห
เขามีพ่อนี่
หล่อมากเลย
พอ
มันก็ใส่ทำนี่บ่มัน
นี่ละ
อุ้ยหล่อมากเลย
ผสมแล้วก็เป็นล่างสร้าง
ถอดเสื้อออกเด้อพ่อใหญ่เจก
แล้วมันก็บอกกูแต่ก่อนหน้านี้
ไม่ตามมา
ไม่ให้ไอ้ ไหนไปยืนคู่กับดาวสิมันเท่ไหมอ่ะ ไหนไปยืนคู่กับดาวสิไปเจ้าพระลานไป
อ่ะเออ
เออมาก็ไม่เออ
เออ เออ
วันนี้เจ๊กเอ้ย
อย่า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 พาวเด้อ
มาพี่ มา
มาพี่ดาวเร็ว
มาเดี๋ยวจับแกให้ปลาดาวไปอาบน้ำมา อ่ะ
หล่อจังเลย
เดี๋ยวไปเจอดาวให้
เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่ายคู่กับน้องดาว
เออ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
มาเปิ้น
เออ
น่ะ
เออ
ธรรมดา
เออเออ พี่ดาวจะอาบน้ำแล้วพี่ดาวจะอาบน้ำแล้วเตรียมตัว เอาหันหน้ามาสิหันหน้ามา
มาจับดาว
เอามาจับดาวสิมาจับดาว
เออ
เออจับดาวจับดาว เออ เออ เออมาพี่ดาวเออกุมารทองบ่กุมารทอง มาโอ้โอ้
จับไปแล้วอย่าวิ่งเดินไปตกดาวอ่ะ
อย่าเดินใกล้กว่าดาวมาโอ้ย
ไปไม่ถูกโอ้ย
โอ้ย ดาวบอกว่าเอ้ยตัวอะไรวะกุมารทองครับกุมารทอง <laughs> กุมารทองหน่อย
ไปล้างมือไปล้างมือออกจาก
โอ้ยอย่าจับอย่าจับ
เช็ดเช็ด
มานี่มานี่จะเช็ด
ก่อน
ต้นกระถิน
เตรียมตัววะเขาจะไปแล้ว
พร้อมแล้วนะคะ เตรียมรถแล้ว พี่แดงต่อยสายบุญ เลิฟกับแม่ก็รอรับบุญอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็เดินสายบุญเอาบุญมาฝากลูกนะคะ บุญมาฝากลูกเด้อ ตอนนี้พระเอกเราก็อาบน้ำอยู่ อาบน้ำอุ้ยอาบน้ำอาบน้ำอาลงจะอาบน้ำช่วยน้องบ่ว่าพี่บ่ เอาว่าเราโอ้ย เราไอ้เราจะไปไหนนั่นน่ะ
บ่ต้องซอยพ่อบ่ต้อง
บ่ต้องซอยบ่ต้องซอย อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำครับ
เออ อย่ากวนอย่ากวนเรา
อย่าเล้าอย่ากวนพี่
เออ
เรา ออกมาลูกออกมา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 เร็วเร็ว
ช้างชื่อวงเดือนนะ
อันตื่นขึ้นยังหมดเช้าคือสีเป็นวุ่นวายวุ่นวายถึงเส้นนี้ งานคือหลายแท้
สัญญา24
เส้นซื้อจากของเส้นไหนถือรับปันปอน
เอาขอออก
ชื่อช้างตัวเองชื่ออะไร อาบน้ำโอ้
ท้องมาจากไหน
ครับครับ
แม่เป็น
เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังความหล่อนะครับ เบื้องหลังความหล่อครับ
ขออะไร
อะไรลูกอะไร
นี่คือทอง
ไหนคือทองทองตรงไหน
ทองนี่
ทองอยู่นี่เออเอาไปขายเด้อให้พ่อเก๊กเอาไปขายซื้อนม โอ้โอ้โอ้อยากให้เบิ้งทอง <laughs> ครับครับ
ได้มีเงินหลายปันใด
โอ้
พาไปซื้อขนมก่อนแป๊บนึงได้หลายปันใด
เราจะช่วยพ่อเก๊กใช่ไหมเราจะช่วยพ่อเก๊ก เราจะช่วยพ่อเก๊ก เบื้องหลังความหล่อนะครับ เบื้องหลังความหล่อเอาเราจะช่วย เราบอกว่า พี่ดาวอยู่นิ่งๆให้พ่อเจ๊กแปลงร่างให้
นั่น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 
เฮ้ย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 
นั่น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 
อย่าจับลูกอย่าจับ เดี๋ยวจะไม่หล่อเดี๋ยวจะไม่หล่อ เบื้องหลังความหล่อครับ เบื้องหลังความหล่อ โอ้ย
ถามมาใหม่เลยเจ้า ถามมาใหม่เลยเฮ้ย
ดูบริการ เรานั่งเฝ้า เอาชุบให้เราด้วยนะพ่อนะ เราก็จะเป็นหมาเผือกครับ
ว่างั้นเราอยากได้
เราบอกว่าเอาแบบนี้นะพ่อเก๊กเอาให้ผมด้วย เพิ่นโอ้ย
เอาไปอีมองนี่ไหม เอา
เบื้องหลังความรอนะครับ คือไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ เพราะว่าเป็นแค่ดินสอพองนะครับ ดินสอพองเฉยๆ ดินสอพองไม่เป็นอะไร ไม่มีอันตรายนะคะ ไม่มีอันตรายต่อ
แม่
ผิวช้างนะครับ ครับผมวู้วู้วู้อะไรวะวู้รอบอกมีเงินไหม
เงินด้วย
โอ้มีเงินด้วย โอ้ยหลาวเอ้ยหลาว นี่คือเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังการเตรียมตัวนะคะ เราก็เตรียมตัวกันนะคะ เตรียมตัวที่จะ ไปแห่กฐินที่บ้านของพ่อใหญ่ลุนนะครับ อย่าเหยียบเราเด้ออย่าเหยียบเราเด้อครับ เอาของพ่อไว้นะพ่อด่าเด้พ่อตีได้ย่าพร้อมนะคะย่าพร้อม กล้วยพร้อมนะคะ อ้อยก็พร้อมแล้วนะคะ อ้อยก็มาส่งแล้ว รอจากมาแห่กลับจากแห่กฐิน แล้วก็จะมารับนะคะ มารับท่านพระอาจารย์นะคะ ท่านจะมาจากสกลนครเนาะมาเยี่ยม มาเลี้ยงอาหารเด็กๆนะคะ มาเลี้ยงอาหารเด็กๆ เหลา เหลามันนุ่มใช่ไหม มันนุ่มใช่ไหมเหลา
ต้นกระถินนรงค์เคยได้ยินว่าต้นกระถินนรงค์
โอ้ยเหลาเราบอกว่าเสร็จหรือยังพ่อเจ๊กเสร็จหรือยังพ่อเก๊กพี่ดาวจะหล่อละ พี่ดาวหล่อมากเลย
เราตาเจ๊กสู้สู้
<laughs>
ตาเจ๊กสู้สู้
เราเป็นกำลังใจ อันนี้ก็ต้นดอกเงินนะคะ ต้นดอกเงินของเรา โอ้พุ่มหัวบอแมนดอกเงินโอ้ยพูดเขาเรียกว่าพุ่มกฐิน แมนบอพี่หมุนนั่งเรียกผิดขอโทษ
ของนั่งทีเขากลับไปคือกันจริง
แมนค่ะ เตรียมตัวแล้วเราเตรียมตัวแล้ว นี่คือเบื้องหลังนะคะเดี๋ยวเบื้องหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะคะ เราจะไปเจอกันที่งานนะคะ งานแห่นะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอฝากแม่ๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม